ลากเส้นตามรอยเส้นปะ หน้าที่หนึ่ง หน้าที่สอง และหน้าที่สามนะคะ เรามาดูกันค่ะ วันที่ด้านบนเด็กๆไม่ต้องเขียนนะคะ มาดูตัวอย่างด้านล่าง ตามรอยลูกศรเส้นสีดำนะคะ ให้เด็กๆเอาดินสอฝนที่จุดเป็นสีดำๆนะคะ ลากเส้นตามรอยเส้นปะลงมา ฝนเป็นจุดสีดำๆนะคะ ด้านบน ฝนเป็นจุดสีดำๆ ลากเส้นตามรอยเส้นปะลงมา ฝนเป็นจุดสีดำๆด้านล่างนะคะ เมื่อเด็กๆทำแถวแรกเสร็จแล้ว ก็ทำแถวที่สอง และแถวที่สาม เอาดินสอวางที่จุดสีดำด้านบน ขีดลงมาหาจุดสีดำด้านล่างนะคะ เอาดินสอวางที่จุดสีดำด้านบน ขีดลงมาหาจุดสีดำด้านล่างนะคะ แถวที่สี่ทำเหมือนแถวที่สาม และแถวที่ห้าให้เด็กๆฝึกหัดเขียนเอง โดยเอาดินสอฝนเป็นจุดสีดำๆทั้งหมดเจ็ดจุดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และด้านล่างอีกเจ็ดจุดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และเด็กๆเอาดินสอวางที่จุด ฝึกลากลงมานะคะ วางที่จุดด้านบนแล้วฝึกลากลงมานะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วให้เด็กๆหยิบวิชาภาษาอังกฤษขึ้นมานะคะ เป็นการฝึกหัดเขียนตัว A ตัว B ตัว C และตัว D นะคะ เรามาดูกันค่ะ ให้เด็กๆเอาดินสอวางที่ปากกาสีแดงด้านล่าง ขีดขึ้น ขีดลงมา ขีดตรงกลางให้ติดเส้น ขีดขึ้น ขีดลงมา ขีดตรงกลางให้ติดเส้น ขีดขึ้น ขีดลงมา ขีดตรงกลางให้ติดเส้น A ant มด แถวถัดไปให้เด็กๆฝึกหัดเขียนนะคะ มาดูตัว B ค่ะ วางรอยปากกาสีแดงลากลงมา โค้งเข้า โค้งออกให้ติดเส้น ขีดลงมา โค้งเข้า โค้งออกให้ติดเส้น ขีดลงมา โค้งเข้า โค้งออกให้ติดเส้น ขีดลงมา โค้งเข้า โค้งออกให้ติดเส้น B แบดค้างคาว เด็กๆฝึกหัดเขียนนะคะ ถัดมาค่ะ ตัว C เอาดินสอวางที่ปากกาสีแดงด้านบน ขีดลงมาให้ติดเส้นด้านล่าง วางที่รอยปากกาสีแดงด้านบน โค้งลงมาติดเส้นด้านล่าง วางรอยปากกาสีแดง โค้งลงมาติดเส้นด้านล่าง วางรอยปากกาสีแดงด้านบน โค้งลงมาให้ติดเส้นด้านล่าง C cat แมว เด็กๆฝึกหัดเขียนนะคะ และตัว D เด็กๆเอาดินสอวางที่รอยปากกาสีแดงด้านบน ขีดลงมา โค้งด้านบนลงมาให้ติดเส้นด้านล่าง ขีดลงมา โค้งด้านบน ขีดลงมาให้ติดเส้นด้านล่าง ขีดลงมา โค้งด้านบน โค้งลงมาให้ติดเส้นด้านล่าง ขีดลงมา โค้งด้านบน ขีดให้ติดเส้นด้านล่าง D dog สุนัข เด็กๆฝึกหัดเขียนนะคะ และวิชาคณิตศาสตร์ ฝึกหัดเขียนตัวเลข หนึ่ง อาราบิก สอง อาราบิก สาม อาราบิก และ สี่ อาราบิกนะคะ มาดูกันค่ะ เด็กๆเอาดินสอวางที่ปากกาสีแดง ขีดขึ้น ขีดลง ขีดขึ้น ขีดลง ขีดขึ้น ขีดลง หนึ่ง อาราบิก เด็กๆฝึกหัดเขียนนะคะ ตัวถัดไป สอง อาราบิก วางที่รอยปากกาลากลงมา ดูนะคะ วางโค้งให้ติดเส้น เฉียงลงมาให้ติดเส้นด้านล่าง ขีด โค้งให้ติดเส้น ลากเฉียงลงมา ขีดติดเส้นด้านล่าง โค้งให้ติดเส้น ลากลงมา ขีดติดเส้นด้านล่าง สอง อาราบิก ถัดไปค่ะ สาม อาราบิก วางตามรอยปากกาสีแดง โค้งเข้า โค้งออกให้ติดเส้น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  สาม อาราบิก และตัวสุดท้ายคือเลข สี่ อาราบิกนะคะ เอาดินสอวางตามรอยปากกาสีแดงด้านบน ขีดเฉียงลงมา ขีดเข้า ลากลงมาตรงๆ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  สี่ อาราบิก เด็กๆอย่าลืมฝึกหัดเขียนกันด้วยนะคะ